สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้นะครับอยู่กับสภานักเรียนโรงเรียนท่าวังผาพิทยาคม ประจำปี 2568 ครับ
ค่ะในวันนี้ทางโรงเรียนท่าวังผาพิทยาคมของเรานะคะ ได้จัดกิจกรรมถวายเทียนจำนำพรรษาค่ะ
ใช่แล้วครับ ซึ่งวันนี้นะครับทางโรงเรียนของเรานี่นะครับ ก็จะเป็น เทียนต่างๆนะครับ พิธีการนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะพาทุกท่านนะครับ ไปสัมภาษณ์กับสภาของเราด้วยนะครับ เดี๋ยวถ้าพร้อมแล้วเราไปดูกันเลยครับ
ไปเลยค่ะ
ตามมาเลยนะครับ ตามมาเลยนะครับ สวัสดีครับ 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 ชื่ออะไรครับ
ชื่อตีมครับ
วันนี้รู้สึกยังไงบ้างครับกับ กิจกรรมจำนำเทียนพรรษาครับ
ดีครับ
ครับ สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับประธานนักเรียนโรงเรียนท่าวังผาพิทยาคม ซึ่งเป็นตัวแทนของสภานักเรียนนะครับ วันนี้ผมนะครับก็จะพามาดูกิจกรรม ถวายเทียนจำนำพรรษาโรงเรียนท่าวังผาพิทยาคม ประจำปี 2568 ครับ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศของเราในวันนี้นั่นเองนะครับ นี่ครับคือบรรยากาศของเราภายในงานวันนี้นะครับ ซึ่งวันนี้ทุกคนนักเรียนไม่ว่าจะเป็นชั้นมต้นหรือมปลายนะครับ ทุกคนให้ความร่วมมือกันอย่างมากนะครับ วันนี้ผมรู้สึกว่าตื่นเต้นมากแล้วก็ กิจกรรมวันนี้ถือว่าจัดงานได้อย่างยิ่งใหญ่และ เป็นที่ ภูมิใจของโรงเรียนท่าวังผาพิทยาคมนั่นเองครับ นี่นะครับ ตอนนี้นักเรียนของเราก็เตรียมตัวที่จะพร้อมแล้ว อันนี้นะครับก็เดี๋ยวเราจะมาถามความรู้สึกของน้องๆ ชั้นม.1 กันนะครับ สวัสดีครับน้อง พี่ขอสัมภาษณ์นิดหนึ่งนะครับ น้อง อยู่มอะไรครับ
ม.1/1 ค่ะ
วันนี้รู้สึกยังไงบ้างกับกิจกรรม ถวายเทียนจำนำพรรษาของโรงเรียนท่าวังผาพิทยาคมครับ รู้สึกยังไงบ้างวันนี้ ตื่นเต้นไหมอะไรไหมง่วงนอนหรือเปล่า
ตื่นเต้น
อ๋อตื่นเต้น
ง่วงนิดนึงค่ะ
ง่วงนอน เดี๋ยวเรามาถามน้องอีกคนนะครับ
ทดสอบ
น้องรู้สึกยังไงบ้างครับวันนี้
ทั้งหมดจัดแถว
ก็ตื่นเต้นครับ
ครับ วันนี้ ซึ่งเราจะเห็นได้ว่าน้องๆแต่ละคนนั้นตื่นเต้นนั่นเองนะครับ
อะไรมาถึงแล้วจัดแถวเลยนะคะนักเรียน
อันนี้เดี๋ยวเราจะให้ดูบรรยากาศต่างๆในโรงเรียนของเรานะครับอันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศของเรานั่นเองครับ
วันนี้เราจะมีกิจกรรมทำบุญ ถวายเทียนพรรษานะคะ นักเรียนมาถึงแล้วนักเรียน
ดับเพลิงกิเลสเพลิงทุกข์เพลิงชนตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เองพุทธังภควันตังอภิวาเทมิข้าพเจ้าขออภิวาทพระผู้มีพระภาคเจ้าผู้
เมื่อนั่งลงแล้วขอให้นักเรียนทุกคนอยู่ในความสงบ เราจะเริ่มทำสมาธิกันนะคะ เริ่มปฏิบัติ
จัดสอบโอลิมปิกวิชาการนะคะสำหรับนักเรียนที่ลง 48 คน บางคนสมัครวิชาเดียว บางคนสมัคร 2 วิชา นักเรียนปริ้นออกมาแล้วก็จ่าย ให้เรียบร้อยภายในวันพรุ่งนี้ เนื่องจากวันพฤหัสและวันศุกร์รวมถึงเสาร์และอาทิตย์เป็นวันหยุดนะคะ
ยิ้มยัง
เราหยุดวันเข้าพรรษานะคะ หยุดยาวเลย แล้ว ต้องนำเงินนะคะ ส่งทางมหาวิทยาลัยเชียง สำหรับวันสำคัญ
วันนี้อิ่มบุญครับวันนี้ อิ่มบุญมาก
นะคะ รองผู้อำนวยการ นะคะสวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน นี่เป็นวันบุญนะคะ
อ๋อนี่ติดดาวด้วยดู
เราจะถวายเทียนพรรษานะคะเนื่องใน วันที่ 29 นะคะกรกฎาคม แต่ว่าเราจัดกิจกรรมรวมกัน 2 วันนะคะ โดยให้ชื่อว่าสุนทรภู่เชิดชูภาษาไทยนะคะ มีกิจกรรมที่น่าสนใจหลายๆกิจกรรมนะคะครูเห็นว่าในช่วงเวลาวันหยุดนี้นะคะหยุดตั้ง 4 วัน นักเรียนสามารถไปสร้างสรรค์ผลงาน เพื่อที่จะมา ส่งคุณครูนะคะ เป็นการแข่งขัน ร่วมแข่งขันนะคะ ในกิจกรรมสุนทรภู่เชิดชูภาษาไทยนะคะ ก็คือ กิจกรรมที่นักเรียนสามารถ ส่งผลงานนะคะหมายถึงว่าไปทำนอกเวลาในช่วงวันหยุดนะคะแล้วก็มาส่งผลงานได้ที่คุณครูภาษาไทยมณฑลนะคะก็คือการเขียนเรียงความในหัวข้อ สุนทรภู่เชิดชูภาษาไทยนะคะบางคนก็ จะเป็นอย่างไรนั่นเนื้อหาหลายๆครั้งที่ผ่านมาที่คุณครูได้เชิญชวนนักเรียนได้ เขียนเรียงความ บางคนก็จะไปหยิบเอาข้อความนะคะในอินเทอร์เน็ตแล้วก็มาวางเรียงกันนะคะโดยที่ไม่ได้เรียบเรียงเป็นคำพูดของตัวเองเป็นความรู้ของตัวเองนั้นอันนั้นไม่ใช่เรียงความนะคะเรียงความนั้นเป็นการนำเอาความรู้ที่เรามีนะคะมาเขียนนะแสดงออกถึงความรู้ความเชี่ยวชาญนะคะในเรื่องที่เราไปศึกษาในที่ วิชาการไม่เก่งนะคะในศิลปะเก่ง ก็ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์นะคะวาดภาพระบายสีในหัวข้อวรรณคดี 14 จะเป็นการ แข่งขัน การเขียนสะกดคำนะคะจะเป็นลักษณะของการทำข้อสอบนะคะ คำนี้เขียนอย่างไรนะเขียนถูกเขียนผิดอย่างไรนะคะก็
ค่ะและขอสวัสดีพุทธศาสนิกชนผู้ใจบุญทุกท่าน วันนี้นะคะเป็นวันดีเป็นวันสำคัญอย่างยิ่งที่ทางพระพุทธศาสนา ที่พวกเราจะได้มารวมใจกันณอาคารโดมหลังแห่งนี้เพื่อประกอบพิธีอันเป็นมงคลยิ่งในงานประเพณีวันถวายเทียนจำนำพรรษา
ประเพณีถวายเทียนพรรษาจึงมีความสำคัญและสืบทอดกันมาอย่างยาวนานเช่นนี้วันนี้เราจะมานำความเข้าใจถึงความหมายอันลึกซึ้งของการถวายเทียนพรรษาไปด้วยกันครับ
เดือนเพื่อไม่ให้ไปเหยียบย่ำพืชผลของชาวบ้านหรือสัตว์เล็กสัตว์น้อยค่ะ
ในสมัยก่อนยังไม่มีไฟฟ้าใช้ครับการให้แสงสว่างจึงต้องพึ่งพาเทียนไม่ว่าจะเป็นการศึกษาพระธรรมวินัยการทำวัตรสวดมนต์หรือการปฏิบัติธรรมในยามค่ำคืนตลอดช่วงเวลาเข้าพรรษาครับ
ค่ะและนอกจากนี้นะคะการถวายเทียนพรรษายังสะท้อนถึงคติ
แดงก่อน นี่ นะ
พรุ่งนี้เราจะมาเรียนอีกหนึ่งวัน นะครับ แล้วก็วันพฤหัส วันศุกร์นะครับเป็นวันหยุด
เสียงไหนก็
นะครับรวมวันเสาร์อาทิตย์ สัปดาห์นี้เราจะหยุดอยู่4วัน นะครับหยุดอยู่4วัน ดังนั้น ในช่วงของ4วันนี้ ก็มีความเป็นห่วงนะครับนักเรียนทุกคนเลย ช่วงนี้เป็น ช่วงของฤดูฝน ฤดูน้ำหลาก นะครับนักเรียนหลายคน
โอเคมี
ประพฤติสิ่งไหนที่เป็น สิ่งที่ผิดระเบียบ ของทางโรงเรียนนักเรียนควร งดเว้น นะครับนักเรียนต้องงดเว้นไม่กระทำ แล้วก็หยุด4วันนี้ไปสำรวจตนเอง เรื่องของทรงผม ไปผมยาวไปตัดให้เรียบร้อย นะครับให้เรียบร้อยเลยหยุด4วัน นะครับแล้วใครที่ไป
บุคลากรทางการศึกษา และสวัสดีนักเรียนที่น่ารักทุกคนค่ะ
ขอเรียนเชิญท่านผู้อำนวยการธนชาติ ชาวซ่าน ได้จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยครับ
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวตาธัมโมธัมมังนะมัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิ มายังพันเตวิสุงวิสุงลักขณทายาติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามา ทุติยัมปีมายังพันเตวิสุงวิสุงลักขณทายาติสรเนนะสหปัญจ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปีธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปีสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปีพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปีธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปีสังฆังสรณังคัจฉามิ
อิมานิปัญจสิกขาปะทานิสีเลนะสุคะติงยัน สีเลนะโภคสัมปทา สีเลนะนิพพุติงยันติตัสมาสีลังวิโส ทะเย นะ
ครับลำดับต่อไปขอเรียนเชิญท่านผู้อำนวยการธนชาติชาวซ่านครับได้เป็นประธานจุดเทียนส่องธรรมครับผม
อาจารย์เป็นโทรไปหน่อยว่าคือเทศธรรมตัวนึงว่าถวายอย่างเสร็จสับเรียบร้อยแล้วก็ จะได้ปาฐกถาสักเล็กสักน้อยหนึ่งแล้วก็จะฮับปอนแต่วันนี้เป็นจะเทศธรรมปูนก่อนเนาะ ก็เอาสักเล็กสักน้อยเนาะ ก็ต้องขอสมาอภัยโดยเฉพาะความจริงแล้วก็ พระธรรมกถึก องค์เทศที่เป็นเทศบอยเทศปันก็นั่งอยู่เนี่ยอาจารย์พระครูวัดไผ่มูลเป็นก่อนนักเทศ แต่ว่าอาจารย์เป็นโทรไปหาโง่เนาะขอเพราะฉะนั้นก็จำเป็นที่จะต้องลูกเป็นห่วงลูกรักลูกกลัวลูกจะทุกข์ยากลำบากกลัวจะมีคนเลี้ยงดูลูก นักข่าวไปตั้งฉายาว่าหญิงเหล็กนี่เราจะเห็นได้ว่า
ที่ได้
ลำดับต่อไปขอเรียนเชิญคุณครูนิยมสิงห์สุนทรเป็นตัวแทนคณะครูและบุคลากรสภาการศึกษาขึ้นถวายกัณฑ์เทศน์แด่พระภิกษุสงฆ์ผู้แสดงธรรมขอเรียนเชิญครับ
สหปริวาระหยาบของทุกภาคนานาอันสัตตาบุคคาทั้งหลาย ได้ขวนขวายมาตกแต่งสบาแห่งตานาอันหามาโดยชอบประกอบด้วยเจตนา ยามเมื่อดาแต่งงานคิดหลังสร้างของตานบ่ได้แบ่งปันทุกหย่อนหล่อนได้ ใจก่อนตานตุนบ่ได้ปันคุณเป็นส่วนหล่อนได้ด่วนยุบเอายามเมื่อมัวเมาตกแต่ง ได้คู่เหยียดแข้งเตียวกายของตานทั้งหลายตกต่ำได้คำยังที่เตือนได้เขียนจำกำบ่ชอบของตาน ตกต่ำยอดควันเก่าลังเตือมัวเมาแนบหอบ่ตันได้พอคัดสีได้เดือดอาทีเน็บหอน เขาจังออดอ้อนกวนใจหูได้ยินออกปากเป็นคำหากรุนแรงได้จะแข่งขนาบคำอุยาปโล มีโมโหคิ้วโกรธผู้ข้าก็หูว่าเป็นโทษเวรกรรม บ่ได้คบยังเดือดดาออกปากว่าโหนหานลังเตือลูกหลานมาใกล้ได้ขับไล่จำนีกลัวเป็นอาเวจีกำปาก กลัวเป็นบาปเป็นกรรมวันได้กระทำเข้าฟังมองที่นั่งตามใจ เมื่อไฟวุ่นวายตกใส่กันเส้นผมน้อยใหญ่ตกหล่นใส่ของตาลังเตือสวยล้างจานถ้วยถาด บอกก็สะอาดมุดใส่ลงลืมไปปังปากด้วยความประมาทอาสาตัวเป็นพยาโทษใหญ่จึงได้ตกแต่งนำมายัง ผู้ผาดวงดอกก็ตอกดอกให้พร้อมเตือนไฟน้ำสุกกันโลกากาใสจืนจ้อยผู้ข้าน้อยก็สมา สหปริวาลายเรื่องอันเป็นเครื่องของตานก็คือ
ครับขอ พระสงฆ์ได้ รับประเคนเทียนครับผม
อิมัง สุปะ พยัญชนะ สัมปันนัง สาลีนัง โภชนัง อุทกัง วะลัง ภ พุทธัสสะ ปูเชมะ อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ยัคเค ภันเต สังโฆ ปะฏิชานาตุ มะยัง ภันเต เอตัง ปะทีปะยูคัง สะปะริวารัง เตมะสัง พุทธัสสะ ปูชนัตถายะ อิมัสมิง อุโปสถาคาเล นิยาเทมะ สาธุโน ภันเต อายังเตมะสัง พุทธัสสะ ปูชนัตถายะ ปะทีปะยู คัสสะทานัสสะ อานิสังโส อัมหาคัง เจวะมาตาปิตุ อาทีนัญจา ปิยชนะนัง ทีฆารัตตัง หิตายะ สุขายะ สังวัตตุ ข้าแด่พระสงฆ์ผู้เจริญ ขอพระสงฆ์จงรับทราบ ข้าพเจ้า คณะผู้บริหาร คณะครู และนักเรียน โรงเรียนท่าวังผาพิทยาคม ขอมอบถวาย เทียนประจำพรรษาเหล่านี้ พร้อมเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ ภัตตานิ วาสิกะ สาติกานิ สะปะริวารานิ ปะฏิคคัณหาตุ อัมหากัง ทีฆารัตตัง หิตายะ
ชุดที่สองนะครับ คุณครูชนาการธนขว้าง คุณครูกาญจนาเสนันตา คุณครูมนัสนันคงตา
วาวัฏันติอายุวันสุขังพลังกาเลทะทันติสัพพัญญาวะคันโย มัจจาราคาเลนะปิยังนาเยสุ สุสุภูเตสุสาติโสเอปัจจันตมันตัสสะมิปุราหุนติทักขินาเยทัตตาอนุโมทันติว วะจังกโรติวานาเตนะทักขินาโอนาเต ภะเกโนทัสสมาทาเทอปติวานาจิตโตยัตถทินัง ปะลานิปะลาโลกัสสมิงปฏิทาหุนติปนินันติอายุวัฏโกธนาวัฏโก วัฏโกยัสสะวัฏ
ตามเลยตามเลย
โกภะลาวัฏโกวันนาวัฏโก
นี่ไหม
วัฏโกหุนตุสัพพทาทุกขาโลกาพยาเวราโสกาสันตุ ทวาเนกาอันตรายาปิวินาสันตุตเตชะสาสยา ทานังลาภังสุสีภาคยังสุขังพลังสิริอายุจั จะโพคังวุฒิจายาสาวสัจจวัสสะจายุ สิทธิภาวันตุเตภวันตุสัพพมังคลังลักขันตุสัพพเท
มาแล้วมาแล้ว
สัพพพุทธานุภาเวนะสัทธาสุติภวันตุเตภวันตุ พลังลักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมา สัทธาสุติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังลักขันตุ เทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาสุติภวันตุเต
ครับ ต่อไปกราบพระ